ชี้พิกัดนะคะของหรอยฮาลาลค่ะในหาดใหญ่นะคะ ซึ่งอยากจะบอกว่าร้านนี้นั้นแซ่บอร่อยจริงๆค่ะคุณผู้ชม ซึ่งเป็นสาขาที่หาดใหญ่นะคะ ชื่อร้านอาหารว่าเรือนอีนัวนะคะ ซึ่งเปิดร้านที่ใหม่แล้ว ร้านสวยสะอาดเดินทางสะดวกกว่าเดิมค่ะ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ เรือนอีนวลนะคะ ได้ทำพิธีแกรนด์โอเพนนิ่งร้านสาขาหาดใหญ่แห่งใหม่อย่างเป็นทางการ โดยอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ซึ่งได้รับเกียรติจากนายสักริยาบินแสละนะคะ ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสงขลา เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วย ดร.วิสุทธิ์ บินลาเตะนะคะ คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย และแขกผู้มีเกียรติร่วมแสดงความยินดี โดยมีนายแพทย์มูฮัมหมัดละไบจิต เจ้าของร้านเรือนอีนัวนะคะ และพนักงานให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น โดยนายสักริยาบินเสละนะคะ ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสงขลา ประธานในพิธีได้กล่าวอวยพรและให้โอวาทพิเศษว่า ให้ทางร้านตระหนักขั้นตอนการคัดเลือกวัตถุดิบปรุงอาหาร และการบริการถูกหลักตามหลักศาสนาอิสลามและฮาลาล ซึ่งนายแพทย์มูฮัมหมัดละไบจิตนะคะ เจ้าของร้านเรือนอีนัว ยืนยันว่าจะปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ควบคู่กับคุณภาพอาหารที่สดสะอาดและแซ่บนัวแน่นอน สำหรับเรือนอีนัวนะคะ มีทั้งอาหารไทย อาหารอีสาน ส้มตำนี่แซ่บจริงๆค่ะคุณผู้ชม ถาดใหญ่นะคะ ราคาเริ่มต้นที่ 60 บาทค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีเมนูซีฟู้ดยกทะเลมาไว้ที่ร้านเลยทีเดียว ส่วนใครนะคะที่ตามหาร้านอาหารเช้าที่นี่ก็เปิดให้บริการด้วยค่ะ ซึ่งเมนูแนะนำของทางร้านก็มีหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตำถาดอีนัว เด็ดจัดจานส้มตำ 10 ชนิดนะคะ ที่รวมไว้ในถาดเดียวกัน เนื้อย่างเรือนอีนวลนะคะ ไก่ย่างอีนวล เนื้อนุ่มหนังกรอบ น้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ น้ำจิ้มจิ้มจุ่มนะคะ น้ำซุปหอมสมุนไพร กุ้งมังกรซาชิมินะคะ กุ้งมังกรย่างเนย ผัดไทยปัตตภี แล้วก็ยังมีเมนูอีกมากมายหลายรายการไว้เสิร์ฟความอร่อยค่ะ ซึ่งเรือนอีนัวนะคะ หาดใหญ่ย้ายมาบริเวณหน้าหอศิลป์ประตู 108 มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ถนนบุญกัน อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา โดยเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลาตี 5 ครึ่งไปจนถึง 4 ทุ่ม นอกจากนี้นะคะ ทางร้านนะคะยังมีห้องรับรองขนาดใหญ่ รองรับลูกค้าได้ถึง 200 ท่านนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจก็สามารถโทรจองโต๊ะสั่งอาหารล่วงหน้าได้ที่เบอร์ 088 950 0567 หรือทางเพจ Facebook เรือนอีนัวหาดใหญ่แซ่บนัวทุกจานค่ะ